เขาอยากอยู่นี่แหละ
กูเข้าแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ชวนทุกคนเรียบร้อย
โอ้ไอ้โดนยิงตายก่อนไอ้เหี้ย พี่เนกิ
คุณลูกขาเดินระวังระวังลูกระวังลื่นล้ม
ผมอุตส่าห์
ลงเกมเขาเกม
ขึ้นมาดีเลยพอเข้าปุ๊บขึ้นเลย
เดี๋ยวรอนันเน็กด้วยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยทำไมมันยิงได้จังวะ
เฮ้ยรอนันเน็กด้วย
โดนรถชน
พี่ฉีดโดนรถชน
เป็นลมเหรอพี่เน
นันเน็กมาแล้วเว้ย
ทำไมกูต้องเกิดไกลชาวบ้านที่กูจะบู๊ไอ้สัตว์
นันเน็กมาแล้ว
เคมาแล้ว
ตำรวจแม่งลั่นถ้วยนี่เลยเฮีย
มาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยว
ผมเข้ามาแล้ว
มาเลี้ยวมาเลี้ยวครบยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คน 11 คนรวมตัวเองโอเค
อุ้ยคนแตกเลย
มาเลี้ยว
อะไรคุณแม่อะไรคุณแม่
ทำไมในแชทแม่งมี15วะ
คุณแม่โอ้ย
สกายหนึ่งคนมา
พี่ก้าวดีครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเป็น
GTA 7 8 9 10 11โอเค11คนละใครคน
นี่ไง
ที่เหลือไม่ได้บอ
ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
เล่นแบบพี่กาเล่นเปล่าพี่กาเล่นเปล่า
12คนเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
อย่ายิงใครอย่ายิงใครอย่ายิงใคร เฮ้ยกาเข้ามาดิพี่กา
ขโมยรถชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยคนเรา
กูว่าไม่ต้องเล่นมินิเกมเลยเฮียยิงไปหลายสัตว์
มารับ
เยอะจังวะ
มารับแล้วมาเร็วขึ้นเอาไม่มี
เฮ้ยมัน
บอสเอา
ครับพี่
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
พี่เฟิร์สล็อกสตาร์ให้หน่อย
ล็อกสตาร์ก็ add ผมมาเนี่ยชื่อเนี่ย
พิชาอะไรอ๋อ
มาล้าปืนติดล่ะ
เดี๋ยวไม่ไว้ใจ
เอ๊ขนาดนี้
เดี๋ยวไม่ไว้ใจใครนะ
ทำไมปืนเขายิงรัวจังวะ
ไอ้เหี้ยปืนกลอ่ะโอ้โหแม่งวิ่งกันเต็มเลยเฮ้ยพวกมึงนี่
ไม่ตายให้รู้ไป
ยิงกันชิบหาย
ไม่ตายให้รู้ไป
แม่เล่นว่ะ
เล่นคุณแม่ไหมล่ะ
คุณแม่แอบว่ะ
กูไม่ได้แอบเลยเนี่ยโดนตำรวจยิงจะตาย
บอลเราจับมือกันก่อนพันธมิตรพันธมิตรพันธมิตร
แค่แป๊บเดียวนะ
เออแค่แป๊บเดียวนี่ไงกูว่าแป๊บกูว่าแป๊บมากแน่เลยกูว่า
โอเค add ไป
วันเนี้ยโอ้โหโคตรเยอะเลยเนี่ย2 4 6 8
add ผมในล็อกสตาร์นะ
เอ้าเหยียบกูซ้ำอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไอ้โก๊สมึงจะฆ่ากูเหรอ ฮัลโหล
ไม่จะไปเป็นมิตร
อ๋อเป็นมิตรใช่ไหม
เกมนี้นี่เป็นมิตรด้วยกันได้ด้วยเหรอวะ
มิดด้วยว่ะเหี้ย
นี่ครับ
เฮ้ยกูเจอแล้ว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 เดี๋ยวยิงแม่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะขับขึ้นไปรับพี่ที่เมือง
โอ้ชิบหายแล้ว
ตายแล้ว
ส่วนรับตรงไหนก็ต้องบอกนะ
กูไปแล้ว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 เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หลบได้ว่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฟิร์สที่ห้องเลยเฟิร์ส
ไหนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวขาดสกาแป๊บนึง
พี่
เมื่อกี้แค่บอกไปรีเครื่อง
พี่บอยก็ไปเนี่ยใน ต้องหาพี่โต้งอะพี่
เฮ้ยทำไมพี่เนยไม่ตายวะ
อ้าวกรุงเทพไง
โกงเลยเริ่ม
โกงแย่งลงตาโกง
เอ้า
โกง
กูยอมเสียเงินในสัตว์เพื่อความมัน
อ่ะชวนละชวนละ
ไอ้ก๊อตอะ
ไอ้ก๊อตหลุดไอ้ก๊อตหลุด
ทำกากเลยไอ้ก๊อตอะ
คือแม่เดินตำรวจไล่วะ
รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน
พี่เฟิร์สชวนไอ้ก๊อตคนแรกนะพี่
เออโอเคโอเคถ้าไอ้ก๊อตเข้าเสร็จปุ๊บแล้วฮะทุกคนค่อยเข้าตามแล้วกันนี่คนเยอะชิบหาย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องรีบนะ
หน้าสั่นเลย
เฮ้ยทุกคนเตรียมไปทรายครับแล้วมองขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงพร้อมกันพวกเราจะสามัคคีกันโอเคป่ะเวลา มายะมาเราจะสามัคคีกัน
เครื่องบินเหรอ
ใช่ใช่มายะแม่งเอาเครื่องบินมายิงว่ะ
ตาย
ทำไมเป็นคนพูดอย่างนี้นะ
เฮ้ยอย่ายิงกูไอ้สัส
โอเค
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แอดเกมก่อน
รอใครรอใคร
หิว
ไอ้เหี้ยพี่ดูดิพวกพี่ดูในแบบนี้พวกพี่ดูในแบบนี้ครับไอ้เหี้ยกับพริบยังกำลังมดอ่ะ
เหี้ยอยู่ตรงกลางเพียบเลย
เฮ้ยตอนเน็กหลุดอ่ะ
งานเลยวะ
ก็มึงก็เข้ามาสิ
เข้าอยู่ ตอนนั้น
เออใครยิงกูใครยิงกูใครยิงกูฮัลโหล
เอาเหี้ยยิงตำรวจเฉยเลย เอา
โดน
เฮ้ยมีคนอยู่เครื่องบินเว้ยเครื่องบินมาเว้ย
วิ่งโดนคนเยอะขนาดนี้วะเนี่ย กี่คนอ่ะ อ้าวเครื่องบินผู้ชม
โดนใครไหมคะ มองแบบว่าไม่รู้มีใครบ้าง
ไอชวนเข้าหน่อยดิ
ทุกคนครับช่วยกันวนหัวแดงไปพี่เนกิครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ชวนคนอยู่
โอเคโอเค พี่เนกิหัวแดงไง
อ่ะชวนละชวนละ
พี่เนกิหัว
โอเคชวนละชวนสกาละ
ทำไมเมืองนี้วุ่นทำไมเมืองนี้วุ่นวายจังวะ
วุ่นวายเพราะมึงไง
วันกูนึกเลยดีๆของเราเว้ย
อ้าวมีใครได้ตังค์วะ
ปิดละ
อ้าวเฮ้ยกูกดแดงเหรอเนี่ย
<laughs> เปิดพัตตีโหมดละ
ยังไม่ขึ้นเลยว่ะ
โอ้
ฟิล์ม
ทำอะไรคะ
เต็มแล้วอ่ะ
คารถเลยอ่ะ
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ยเงินจะหมดพองี้แหละสัตว์
ลูกไปไหน
เล่นไม่เลิกว่ะ
ลูกลูก
ดูพวกแม่งเดี๋ยวยิไล่ยิงกันที่หมาตรงกลางอ่ะ
อะไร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 
เฮ้ยมัน
อะไร
เข้าไม่ได้
บูทเอา
อ่อนยัง
คิวคู่เลย
ไออะไรเกมเมอร์กูด
ก๊อตก๊อตอ่อนยัง
แก้แค้นให้แล้วนะคะ
อ๋อแป๊บนึงครับ
เออ มันชวนไม่ได้เพราะว่าเองยังไม่ออนโอเค
เมือง
ออนละ
เมืองเหี้ยวุ่นวายอย่างวะ
เมืองหนัก
ผมโหลดชวนใหม่หน่อยครับ
มาชวนแล้วครับชวนละชวนละชวนละ
เหี้ยเข้ามาไม่ได้ยิงเอาเหี้ยคิดผิด
เดี๋ยวกดคลิกช็อตเลย
โอ้ยอย่าเพิ่งคุย
เดี๋ยว
คุยโทรศัพท์อยู่
โอ้ย
ย่องเบาเหรอไอสัตว์ย่องเบาเหรอ
แสดงว่าเห็น
กูอยู่เมืองอะไรเนี่ย
ลอสซันโตส
โอ้ยไม่ใช่แล้วเหี้ย
ความโลกแล้วมึงเนี่ย
เอาบอลเอาบอลอะไรเงี้ย
อัพโลกครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้
ถนนกาซา
ใครขี่มอไซค์วะเนี่ย
อ้าวผมเองอะ
ทำยังไงให้กูตกเนี่ย
ไปทำเหี้ยอะไร
กูว่าแล้ว
แต่ชนนี่เราก็จะเอา Sniper ยิงเลย
เฮ้ยใครปีนตึกอ่ะใครปีนตึกอยู่อ่ะ
ใครวะ
ใครปีนตึกอยู่อ่ะ
ไม่กล้า
ใครอ่ะ
ลงรถเลยตอนเนี้ย
เออใครปีนตึกอยู่เนี่ย
ใคร
ตำรวจ
ข้างบนฮะ
อ๋อตำรวจ
ทำรายการกูมาแล้ว
กูไม่ใช่สไปเดอร์แมนที่จะปีนตึกได้
อ๋อตำรวจ
ออกไปนอกกูจะตายไหมเนี่ย
ไอสัตว์แม่งมาซูก้ามา
ไอ้เหี้ยเล่น
ครบยังครบยังครบยัง
ครบเถอะครบเถอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคครบกันมาจะชวนละ
กันเลยมาแต่งงาน
แต่งงานเย็ดกันเลยเอามาโอเคฮัลโหล
เดี๋ยวผมพาเด็กนอน โอเค
เอาหัวแดงไปไหนแล้วหัวแดงไปนู่นแล้ว
เสียงตำรวจแม่งวอวอวอเนี่ย
โอเคโอเคผมมาแล้วครับ
ตกลงนี่ลอสซานโตสหรือสงครามกลางเมืองครับเนี่ย Civil War ป่ะเนี่ย
Civil War
โอ้ไหนกับ
ใครฝั่งไหนฝั่งไหนเราฝั่งกัปตันอเมริกา
เฮ้ยมีธุรกิจเราตั้งหัว
พันแม่
ไปเลยลุยลุยลุย3,000กูก็เอากูจน
30,000 30,000ตั้งเป็นพันไม่ได้
30,000ก็เอา
เอา
โอ้เสียตังค์
รีบไปแล้วรีบไปกัน
เอาอะไรนะเอาที่มันรถชนกันใช่ไหม
ใครยิงกู
อุ้ยเนี่ยโดนรถชนตายเลย
ใครได้ก็หัวไปแล้วอ่ะ
ตำรวจจะยิงกู
มายะไม่เอา
ฮะ
โอ้ยกูว่ารีบสร้างห้องเลยเฮียกูอยากมีตำรวจแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
มาสร้างละ
ไอ้เฮียเป็นโจรทั้งเมืองไอ้เฮียตำรวจมันก็สปาวมาเกิดเรื่อย
เราเป็นคนดี
เดี๋ยวชวนไอ้ก๊อตก่อนนะ
เจอก๊อตให้ก๊อตเข้าได้ก่อน
เข้าอะไร
ๆไอ้
เข้าเกมไง
เข้าไอ้เนี่ยไมค์ครับอ่ะ
เอ้าใครอ่ะ
ไอ้โก๊ตไง
โอ้เชี่ย
เอ้าไปด้วย
ตำรวจเยอะจังโอ้โห
มึงเดินไปมึงก็ขึ้นดาวแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหอยู่กลางตำรวจเลย
เฮียควักปืนออกมาก็ขึ้นดาวแล้ว
ครับ ยอมแล้วครับพี่
คุณตำรวจครับจับพวกแม่งไม่ทีครับ
อ่ะชวนก๊อตแล้วอ่ะ
รีบรีบรีบชวนผมด่วนพี่ ไม่อยากอยู่นี่แล้ว
กูเข้าแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
แล้วก็อ่ะชวนทุกคนเรียบร้อย
โอ้ไอ้โดนยิงตายก่อนไอ้เหี้ยพี่เนกิ
คุณลูกขาเดินระวังระวังลูกระวังลื่นหลง
ผมอุตส่าห์
เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกมฮัลโหลเข้าเกม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ผมอุตส่าห์รอมาผมอุตส่าห์รอมายะมาชนผมเนี่ย
เกี่ยวรถดาวดิ
คนเยอะเลยอ่ะโอ้โหมหาลัยเยอะ
เข้ามาแล้ว
โบ๊ทเข้ามายะเข้าแล้วโบ๊ทเข้าเลยเร็วๆกะเพราหายไปไหน
พี่พาไปว่าผม
เข้าห้อง
เข้าไป
อ้าวแล้วจะ reject ทำไมครับฮัลโหล
เข้าแล้ว
จริง
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผม กดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.